รวยไวเมื่อใช้ WorldPlant เกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย เวิลด์แพลนท์ของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ซึ่งประกอบไปด้วยเวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร วันนี้ผมอยู่ที่นี่ครับบ้านโชคดีนะครับตำบลบ่อเวนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับเจ้าของสวนใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับตั้งแต่เริ่มต้นในการปลูกทุเรียนพันหมอนทองซึ่งมีห้าร้อยกว่าต้นนะครับแล้วเธอนั้นนะครับก็ใช้ระยะเวลาในการใช้คู่หูนั้นถึงสามปีจากนั้นครับเธอมีโรคใบที่สองครับคำว่าโรคใบที่สองคือมีการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องแต่เธอก็บอกว่าใช้แล้วไม่ดีหันกลับมาใช้อีกปรากฏว่าช่วยในการฟื้นฟูสวน พอปีนี้ครับปรากฏว่าโอ้โหเธอบอกว่าทำยากเหลือเกินทุเรียนทั้งในบริเวณนี้แหละครับทำกันยากเพราะอากาศมันร้อนและที่สำคัญครับอากาศร้อนไม่พอครับเธอบอกว่าทุเรียนเนี่ยไม่กินน้ำอีกเอ๊ะมันเป็นยังไงกันครับทั้งๆที่อยู่ใกล้เขื่อนแท้ๆนะครับทุเรียนไม่กินน้ำไม่พอแค่นั้นครับ น้ำหนักของผลหายด้วยมันเป็นอย่างไรเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้มาพบกับทั้งสองท่านครับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านแรกเจ้าของสวนครับช่วย บอกชื่อนามสกุลให้รับทราบกันด้วยครับ
จำเรียงชัชวาลตการดาตาค่ะ บ้านโชคดี
บัตร
เจ้าของสวนมาเอง
<laughs> ให้สัมภาษณ์เองที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเคยพาผมมาที่นี่ มาครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้มาพาเป็นครั้งที่สองเหตุที่พามาครั้งนั้นช่วยอธิบายให้เพื่อนพ้องได้ฟังด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนุชนานวลฝ้ายนะคะก็อย่าง คลิปของสวน ผู้ใหญ่ปีชาชัชวาลตการตากับเจ๊เรียงนะคะถ้าเรา search เข้าไปในดูดูใน YouTube นะคะจะเจอสองคลิปแล้วนะคะอาจารย์ไม่ใช่คลิปแรกนะ
อ๋อเหรอฮะ
อ่าค่ะเราเราทำมาแล้วสอง สองคลิปค่ะแล้วก็อันนี้คือคลิปที่สามแต่ประปรายในแต่ละช่วงแต่ละช่วงอันนั้นก็มีในช่อง
อ๋อ
YouTube ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้ว่าทำไมวันนี้ถึงพาขึ้นมาที่นี่อีกอยากจะการันตีในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์แบบต่อเนื่องในระยะแบบยาวนานหลายๆปีว่าเพราะว่ามันมีบางกระแสที่แบบว่ามันจะดีแต่ช่วงแรก
อ๋อ
เออมันจะดีแต่ช่วงแรกเดี๋ยวพอของขายดีขึ้นเดี๋ยวอะไรมันก็จะลดประสิทธิภาพลงแล้วเดี๋ยวสินค้ามันก็จะใช้ไม่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะคือซึ่งอันนี้มันเป็นกระแสที่ชาวสวนอะเขาเจอกันมา
ครับ
ในในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆแบรนด์อะไรพวกนี้ค่ะตรงเนี้ยเราอยากกลับมาตอกย้ำในเรื่องของเนี่ยอย่างกับแปลงเนี้ยอย่างที่เล่าให้ฟังว่าแปลงเนี้ยใช้ตั้งแต่เริ่มปลูกแล้วก็มาพักช่วงในระยะหนึ่งแต่ก็
อืม
กลับมาใช้เต็มรูปแบบนะคะในช่วงอายุตอนนั้นทุเรียนหกปีที่กลับมานะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ททุเรียนอายุเก้าปี
ครับ
นะคะเก้าปีนะคะก็ยังใช้ต่อเนื่อง
เอาล่ะครับ
อืม
มาสู่ประเด็นนี้แล้วล่ะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขีดเส้นใต้นะครับว่าการใช้ตั้งแต่เริ่มต้นปัจจุบันอายุเก้าปี คือคนก็ไปบอกว่าคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยใช้ดีตอนแรกๆแต่นี่คือเครื่องมือในการพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่ช่วงแรกๆครับมันตลอดทุกช่วงนะครับและในปีนี้นะครับเขาบอกว่าทำยากที่ท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์บอกว่าทำยากเป็นอย่างไรนั้นมารู้จักกับปากของเจ๊เรียงเองเลย เจ๊เรียงครับเรื่องอื่นๆเราพักไว้ก่อนถูกไหมครับคำว่าเริ่มใช้มาดีไม่ดีนั้นเราพักไว้ก่อนแต่มันเป็นข้อพิสูจน์ว่าวันปีนี้นะครับมันทำยากและคู่หูช่วยยังไงครับ
คู่หูช่วยในเรื่องตั้งแต่เริ่มทำดอกมาของคนอื่นไม่ออกอ่ะของเราก็ออกแต่ว่าต้องใช้ให้เป็นปกตินะไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาใช้แล้วจะมาหวังผลเหมือนกับที่คนอื่นเขาใช้มาระยะหนึ่งแล้วน่ะ มันจะได้ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่มันจะได้สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอยากได้เต็มร้อยคือเราต้องใช้ระยะเวลาต่อไปเรื่อยๆจากฟังจากที่แนะนำให้คนอื่นใช้และตัวเองจากประสบการณ์ตัวเองด้วย
ครับ
แล้วปีนี้อากาศมันร้อนมาก คือ บางบางคนอะบางสวนอะ
ครับ
ร่วงเป็นต้นๆเลยคือทุเรียนไม่ยอมรับน้ำหาว่าทุเรียนแก่ๆแต่มาดูแล้วเนื้อมันยัง มันยังไม่ได้อะ
อ๋อนอกจากว่ามันไม่กินน้ำไม่รับน้ำถูกแล้ว
มันทิ้ง
มันยังทิ้งลูกด้วย
ใช่
แล้วไอ้ทุเรียนที่อยู่ในต้นเองเนี่ยที่แขวนห้อยอยู่ตามต้นเนี่ยก็ปรากฏว่าเนื้อไม่ได้อีก
เนื้อไม่ได้
ก็แปลว่าเนื้อมันเหี่ยวไปสิครับ
เพราะว่ามัน ใช่ แล้วเวลาตัดมาเนี่ยเขย่านั้นเนื้อมันจะคอนถ้าทุเรียนไม่กินน้ำอ่ะใครคิดว่าทุเรียนแก่แก่แต่มันไม่แก่หรอกนะ
เหรอครับ
ใช่
เสียงมันดังกอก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 เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋ออันนี้ก็หมายความว่าปีนี้ทำยากมาก แล้วคู่หูมหัศจรรย์เจ๊เรียงใช้ทั้งสามเกลอเลยไหม
ใช้ค่ะเพราะว่าถ้าหญิงเกษตรจะใช้จนหลังเก็บเกี่ยว
ตั้งเก็บเขียวนะ
หลังเก็บเกี่ยวใช้ลงดิน
อ่าฮะ
ลงดินเสร็จแล้วก็พ่นลง
ครับ
อืม
ปีปีเนี้ยปีที่แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันเนาะ
ค่ะ
เอาปีนี้ก่อนที่บอกว่ามันร้อนมันทำยากอะ เจ๊เรียงมีขั้นตอนยังไงเรียงประสบการณ์ของเจ๊เรียงให้คนได้ฟังด้วยว่าในภาวะอากาศที่ร้อนต้นทุเรียนไม่กินน้ำนะครับแล้วมันอย่างไรเจ๊เรียงปฏิบัติต่อต้นทุเรียน ที่กี่กี่ต้นแล้วครับเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ประมาณสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบต้น เจ๊เรียงปฏิบัติยังไงครับบอกขั้นตอนให้ผมฟังสักนิดเถอะ
ก็ ให้น้ำ วันเว้นวันเป็นปกติ ล็อกละครึ่งชั่วโมง
ครับ
แล้วก็พ่นคู่หูช่วย
อัตราส่วนยังไงครับ
พันลิตรก็ต่อหนึ่งชุด เขาก็จะช่วยในด้วยระดับหนึ่งช่วยเรื่องใบช่วยเรื่องประคองลูกไว้ คือให้เขารับน้ำให้อะไรให้เขากินให้เขากินน้ำถ้า มันอยู่จะอยู่ปัญหาตรงที่ว่าถ้าเขาไม่กินน้ำเนี่ย มันก็จบหมดอ่ะเหมือนคนที่ว่าไม่กินอาหารน่ะ
อืมเขาแบบมีอาการนี่ก็ถือว่าเป็นอาการป่วยอย่างหนึ่งของทุเรียนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะมันเป็นอาการป่วย
โดยสภาพสภาวะอากาศอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ทำให้ต้นเขาป่วยแต่สิ่งหนึ่งที่เจ๊เรียงทำก็คือหนึ่งซองหนึ่งขวดน้ำพันลิตรถูกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เราพ่นกี่วันครับ
ก็แล้วแต่จังหวะช่วงนี้ก็จะประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์ครั้ง
ใช่
ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ
แต่จากที่ประสบการณ์ที่บอกคนอื่นที่ของเขาที่น้ำขาดตอนนี้นะคือห้าวันพ่นครั้งหนึ่งจากเคยปกติให้น้ำชั่วโมงนึงหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาเหลือสักยี่สิบนาทีเขาก็ประคองได้แล้วก็ลูกก็อยู่ในกรณีที่น้ำน้อย
อืม
ช่วยได้
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับว่าทุเรียนไม่กินน้ำเหตุเพราะว่าสภาพอากาศที่บีบคั้นแล้วก็ทำให้ความไม่สบายตัวเหมือนคนเราอะครับพอไม่สบายเนื้อสบายตัวก็ไม่อยากจะกินอะไรเหมือนปากแห้งคอแห้งอะไรอย่างนั้นถูกไหมครับ
ใช่
อันเดียวกันเลย
เหมือนกันอาการคนกับต้นไม้ไม่ต่างจากกันเท่าไหร่
อ๋อปีนี้ครับแล้วเจ๊เรียงทำมาเนี่ยตั้งแต่ แต่ระยะมาตั้งเริ่มต้นเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับที่มันมันสู้สภาวะอากาศเนี่ยสภาวะอากาศนี้มันอยู่นานไหมครับ มันอยู่มาตั้งแต่เดือนไหน
ปีปีนี้นานนะแต่บนเขื่อนเนี่ยยังโชคดีตรงช่วงประมาณยี่สิบมีนาน่ะฝนยังตกอยู่พอหลังจากยี่สิบมาแล้วเนี่ยฝนไม่ตกเลย
โอ้นี่อยู่ในภาวะแล้งอย่างนี้มาสามเดือนแล้วเนาะมีนาเมษาพฤษภาถูกไหมครับเออไม่ใช่สองเดือนกว่า
ใช่ สองเดือนฝ่า
สองเดือนกว่าสองเดือนกว่าที่ต้นไม้นะครับต้องเรียกว่าทุกข์ทรมานไหมเขาทุกข์ทรมานไหม
ใช่ก็ทุกเนี่ยเพราะว่าเหมือนคนเราอะเนาะ
อืม
เคยได้ปกติป่านเนี้ยฝนมันจะตกแล้วนะเราตัดทุเรียนเราไม่ต้องมาเข้าน้ำแล้วนะแต่ตอนเนี้ยตัดทุเรียนไปต้องเข้าน้ำไป
อ๋อ เจ๊เรียงครับแล้ว ในปีก่อนเนี่ยปีหกหกอ่ะภาวะอากาศมันเป็นอย่างนี้ไหม
เพราะว่าอากาศไหม้ไม่ถึงขนาดนี้ เพราะว่าปีหกหกเนี่ยสงกรานต์เล่นน้ำเล่นน้ำสงกรานต์นี่ฝนตกเล่นน้ำฝนอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเล่นน้ำฝนพร้อมสงกรานต์เลย
ใช่ค่ะ
ทุเรียนเราปีนั้นอ่ะไอ้สี่ร้อยห้าสิบกว่าต้นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
คือปีที่แล้วช่วงช่วงสงกรานต์ฝนตกแต่ก่อนสงกรานต์ก่อนที่จะขึ้นจะดอกอ่ะปีนั้นฝนชุกมาก ดินเนี่ยคือเราจะมาเหยียบไม่ได้เลย
อืม
เดินได้แต่ว่า
มันจะลุ่มลงไป
ใช่
ครับ
มันจะอุ้มน้ำแล้ว มันก็คือทำให้ต้นมันโทรมอะระบบรากมันก็ไม่ดีเพราะว่ามันไม่ได้แดด
อ๋อ อ้าว
พอไม่มีแดดปั๊บเนี่ยมันจะปรุงอาหารไม่ได้รากมันก็ จะไม่ดีเท่าที่ควร
เอากลายเป็นว่าปีที่แล้วเนี่ยฝนตก
ใช่ฝนตกชุกมากเลยปี
ดีมากเลยชุกมาก
ปีปีปีหกห้า
หก หกห้าสู่หกหกนะ
หกห้าใช่
อ๋อ แล้วท่านคิดดูสิครับว่าแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยชาวสวนต้องเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของระบบสภาพภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาความบีบคั้นที่เรียกกันว่าเขาเรียกว่าอากาศเหวี่ยงไหม
ใช่ค่ะ
อากาศมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวฝนตกหนักดินก็ชุ่มไปนะครับปีนี้ร้อนจัดนะครับต้นไม้ไม่กินน้ำซะอีกนะครับและที่สำคัญครับปรากฏว่าผลเหมือนจะสุกแต่ไม่สุกผมถามกลับไปที่ปีหกห้าต่อหกหกที่ได้ผลผลิต ปีนั้นในสภาวะที่มันชื้นนะครับสภาพอากาศดีฝนตกนะผลผลิตเราได้สักกี่ตันครับไอ้สี่ร้อยห้าสิบกว่าต้นเนี่ย
มันได้ประมาณสี่สิบจากปีก่อนได้ห้าสิบห้ามาอีกปีได้สี่สิบคือ เราไม่ได้บังคับเขามากได้แค่ไหนเอาแค่นั้นคือกูต้นเขากลวยเขาจะไม่สมบูรณ์ไงเพราะว่าแดดไม่มีฝนอย่างเดียวมันมันชื้นเกินไป
อ๋อ อ๋อก็มีสภาพอากาศที่เรื่องชื้นเกินไปก็เลยลดลงมาเหลือประมาณสี่สิบตันกว่าๆ
ใช่เพราะ
ถูกไหมครับ
ใช่เราไม่ได้โฉบสารให้มันออกเสมอไง
อันนี้
ถ้าถ้าเราถ้าเราจะให้ออกเสมอเราก็จะโฉบสาร
อืม
แต่ทีนี้ปีนั้นบังเอิญว่าฝนมันชุกไปเราไม่กล้าเสี่ยง
อืม
คือเราได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแต่เขาก็ ผมว่ามันก็คิดว่าสำเร็จนะประสบความสำเร็จนะสี่สิบตันเนี่ยที่แรกคิดว่าได้ประมาณยี่สิบเอง
อ๋อ
ใช่
โอ้พอฝนตกชุกก็มีปัญหาอีกครับว่าคาดการณ์ว่ายี่สิบตันได้มาสี่สิบตันก่อนหน้านั้นก่อนปีหกสี่ต่อหกห้าผลผลิตได้มาห้าสิบตัน ปีนี้ครับ ที่ขนาดสภาพบีบคั้นอย่างเงี้ย นะครับอากาศเหวี่ยงอย่างเนี้ยต้นทุเรียนไม่กินน้ำอย่างเนี้ยที่เราคำนวณด้วยสายตาเนี่ยหรือว่ามีการ
นับลูก
นับลูกเนี่ยครับ
ก็กะกะไว้ว่าต้นนึงอ่ะประมาณร้อยห้าสิบโลเราคิดแค่สามสามร้อยต้น
สามร้อยต้นที่ออกลูกใช่ไหมครับ
ใช่คิดแค่สามร้อยต้นแต่มันออกสี่ร้อยห้าสิบแหละแต่เราคิดแค่ตัวเลขกลมๆสามร้อยห้าสิบเราก็ได้สี่สิบห้าตันแล้ว
สี่สิบห้าตันแล้วขนาดนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่
แล้วถือว่าพอใจไหม
ก็ ก็พอใจนะเพราะว่าเราอันนี้คิดแค่คร่าวๆแค่สามร้อยต้นเรายังได้สี่ร้อยห้าเอ้ยยังได้สี่สิบสี่สิบตันห้าสิบ
ครับ
สี่สิบห้าตัน
อาจจะถึงห้าสิบก็ได้
อ่าแล้วถ้าถ้าเราคิดเต็มอ่ะสี่ร้อยต้นอ่ะแล้วมันก็ต้องได้มากกว่านี้อีกอ่ะ
นั่นแน่
เราคิดแค่แค่สามร้อยต้นไงมันก็ได้สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อย
คิดเต็มไปเลย
สี่สิบห้าตัน
ก็คิดเต็มไปเลยสิครับจะมากักทำไมเนี่ย
สี่สิบ คิด คิดคิดเต็มก็ประมาณห้าสิบบวก
อ๋อก็ห้าสิบบวกนะครับปีนี้ ปีหกห้านะครับได้ประมาณห้าสิบนะครับ พอปีหกหกเธอบอกว่าเนื่องจากสภาพสภาวะอากาศนะครับมีฝนตกชุกแล้วก็พื้นดินเนี่ยอุ้มน้ำมากนะครับมีความที่เรียกกันว่าดินนี่มีอาการยุบเลยถ้าเดินเข้ามา ยังได้มาสี่สิบแต่เธอบอกว่าครั้งที่ตอนแรกจะปล่อยตามตามมีตามเกิดว่างั้นเถอะเพราะว่าเธอไม่อยากไปเร่งรัดมันมากปรากฏยังได้มาสี่สิบเธอคิดว่ายี่สิบตันด้วยซ้ำไป ปีนี้ครับ เธอบอกว่าทำยากเพราะว่าอากาศร้อนเธอยังได้บอกว่าห้าสิบตัน ห้าสิบตันที่ว่าเนี่ยบวกๆเนี่ยนะครับที่เจ๊เรียงพูดไว้เนี่ย ตรงนี้ครับ มันมีภาวะของผลของลูกของดอกออกยังไงหรือมันเป็นยังไงจนกระบวนการถึงจะมาเก็บเนี่ยมันมีอะไรเกี่ยวกับ
ถ้า
เรื่องผลผลิตไหมครับ
ถ้าเราใช้ปกติตั้งแต่เริ่มทำดอกนะ พอเริ่มทำดอกเราก็ใช้ ใช้ปกติพันลิตรต่อหนึ่งชุด
ครับ
พอเราคิดว่าเราจะเอาดอกอ่ะเราก็ใส่สองชุดต่อหนึ่งพันลิตร
อืม
พ่นสักสองครั้งแล้วเราก็ดูอาการเขา ดูอาการเขาว่าเป็นแบบไหนถ้าเราเห็นถ้าไม่ดีเราก็ พ่นอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะเป็นตาปูเราก็พ่นปกติ พ่น พ่นปกติมาจน จนเขาเริ่มเป็นดอก
ครับ
ก่อนดอกจะบานเนี่ยดอกกำลังเริ่มบานเนี่ย เราพ่นเลยหนึ่งชุดต่อพันลิตร
อือฮึ ครับ
แล้วพอดอกบานกะว่าประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราพ่นอีก รับประกันได้เลยว่าขึ้นทุก ทุกดอก
อืม
ร้อยดอกก็ขึ้นร้อยดอก
ครับ
แล้วพอพอเขาเริ่มดอกเขาเริ่มบานหมวกเขาเริ่มหล่น เราก็พ่นไปเลย หางแย้จะไหม้เร็วมากลูกจะโตเร็วแล้วไม่มีหล่นใครที่บอกว่าหล่นหล่นอ่ะแปลงนี้ไม่มีหล่น
อืม
ปีเนี้ยปีนี้เลยนะปีนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เรากะลูกประมาณสักห้ากิโลเนี่ยมันก็ drop ลงมาเหลือประมาณสี่กิโลสี่กิโลฝ่าๆเอง
ครับ
เพราะเราต้องเข้าใจอากาศเนาะ
อืม
แล้วพอมันเป็นลูกลูกสักกระป๋องนมเนี่ย เราก็พ่นเจ็ดวันสิบห้าวันแล้วแต่ รัดอ่อนเนี่ยไม่มีร่วง มีแต่สอยทิ้ง
อืม
สมมุติว่าต้นหนึ่งเนี่ยเราจะไว้สักสามสิบลูกเนี่ย
ครับ
เราเอาไว้ห้าสิบลูกก่อน
ครับ
แล้วเราเดี๋ยวพอเราดูการเจริญเติบโตเขาถ้าอันไหนเราไม่เห็นนะเราก็สอยทิ้งเลย
อืม
ถ้าอันไหนเขาโตไม่ทันเราก็สอยทิ้ง
อืมครับ
จะประมาณนี้แล้วเราจะได้แบบที่จะเราต้องการแล้วรัดอ่อนตลอดแล้วทุ คู่หูเนี่ยมันจะแปลกอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
เวลารัดเขาจะรัดยอดเห็นไหม
อืม
ข้างๆเขาไม่ค่อยรัดเพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหากับลูก
อ่านู่น ครับ
รัดออกมาเนี่ยใบเนี่ยพอใบที่สามเขาขี้แล้ว
อืม
ถ้าถ้าใช้ให้สม่ำเสมอ
ครับ อันนี้ก็คือเคล็ดลับเลย ความสม่ำเสมอ
ก็เนี่ยเนี่ยศึกษาด้วยตัวเองนี่แหละแต่บอกคนอื่นอ่ะ
อืม
เขามาดูอ่ะบอกทีแรกบางคนก็ไม่เชื่อถือ
ครับ
แต่ว่าบางคนก็ยอมใช้
อือ ไม่ยอมทำไมล่ะครับทำไมเขาไม่ตั้งใจใช้ล่ะครับ
ก็เขาเขาทดลองก่อนไงบอกว่า ไม่ต้องทั้งหมด คือเรามีสักร้อยต้นเนี่ยร้อยต้นเนี่ยเราทดลองสักสิบต้นสามสิบต้นอะไรเงี้ยสักพ่นสักถังนึงเนี่ยแล้วเปรียบเทียบให้เขาเปรียบเทียบเอง
อ๋อ
ถ้าคำพูดเราทั้งร้อยเนี่ย คือเขาจะไม่ค่อยเชื่อหรอกความเป็นของของคนนะนะใช่
มนุษย์ปัจจุ ปัจจุชนทั่วไปเนี่ยนะ
เขาจะให้เชื่อเราเต็มร้อยเป็นไปไม่ได้ต้องให้เขาไปไปศึกษาเอง
อันนี้แหละครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่า นักการเกษตรนะครับทุกคนนั้นต้องเรียกว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยแต่ที่สำคัญมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับบางทีเนี่ยกว่าจะเรียนรู้มันหายไปหลายปีนะครับจนกว่าจะเรียกว่ากลับมาใช้อย่างจริงจัง ท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับในเรื่องนี้ท่านที่ปรึกษามีความคิดเห็นอย่างไรครับได้บอกท่านพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
ค่ะ ก็ อย่างเรื่องราวที่เจ๊เรียงเขาได้เล่าให้ฟังนะคะ ซึ่ง พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็คือหมู่บ้านโชคดีเขื่อนสะพานหิน ซึ่งจะเป็นพื้นที่เชิงเอ่อเหมือนอยู่บนเขาอะค่ะอาจารย์
ครับ
มันก็จะแตกต่างจากพื้นที่ข้างล่าง
ครับ
ที่ที่เราเคยทำคลิปกันมา เพราะฉะนั้นในแนวแนวการที่แบบสภาพอากาศเหมือนที่เจ๊เรียงบอกว่าปีที่แล้ว ที่บนเขื่อนเนี่ยฝนตกชุกมากแต่ข้างล่าง ก็ตกแต่ก็ไม่ได้ตกมากเท่ากับข้างบนนี้ซึ่งสภาพอากาศอย่างที่บอกว่าใครที่ใช้คู่หูนะคะ
แห้ง อ๋อ ครับ
ก็ให้สังเกตในเรื่องของสวนตัวเองเป็นหลัก ก็คือเราสามารถ ติดตามคลิปของบริษัทในทุกๆคลิปในทุกๆพื้นที่ได้ค่ะ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าสภาพในเรื่องของดินฟ้าอากาศเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูพื้นที่ของเราเป็นหลัก และก็ให้ปรับวิธีการใช้ แต่ในเรื่องของการใช้คู่หูเนี่ยเราจะมีไกด์ไลน์ให้อยู่แล้วว่าใช้สภาพอากาศแบบนี้ควรใช้ในลักษณะไหนลักษณะไหนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้สังเกตพื้นที่ของตัวเอง และให้มั่นใจว่าการใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของบริษัทนะคะ ถ้าเราใช้ตั้งแต่ช่วงที่เนี่ยค่ะตัดทุเรียนเสร็จปุ๊บ เราใช้ตั้งแต่ฟื้นต้นนะคะทำใบ นะดูแลสะสมอาหารทางใบ สะสมอาหารสะสมตาดอก ดึงดอกบำรุงจนเก็บผลนะคะ ในผลิตภัณฑ์ชุดคู่หูเนี่ยค่ะสามารถทำได้ตั้งแต่ทำใบจนเก็บผลผลิต เพราะฉะนั้นเทคนิคการใช้ในแต่ละช่วงเนี่ยค่ะก็ถ้าใครที่ใช้อยู่นะคะ ก็อย่าใช้ แบบ อย่าใช้ตัวคนเดียว ให้อยู่ในวง ในวงในกลุ่มที่เขาใช้ แล้วจะได้รู้ว่าในแต่ละช่วงในแต่ละเทคนิคที่เขาใช้เขาแชร์เขาแบ่งปันประสบการณ์กันในกลุ่มในอะไรเงี้ยค่ะ มันจะสามารถทำให้ท่านนะคะได้รู้เท่าทันในสภาวะในแต่ละช่วงแต่ละช่วงได้ และจะได้ทำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่าง มีประสิทธิภาพและทำให้ได้ผลอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ค่ะอาจารย์
ท่านที่เคารพครับแทบจะเรียกว่า ผู้ดำเนินรายการนะครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนั้นภูมิใจจริงๆกับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ที่ท่านให้อธิบายได้อย่างที่เรียกกันว่าสุดนะครับสุดจริงๆอยากให้ความมั่นใจครับว่า สามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยนะครับ พี่น้องเกษตรกรแม้ในสภาพอย่างไรก็แล้วแต่มันเป็นอย่างไรที่หัวใจของเรานั้นอยากจะบอกเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าครับ
ต้องต้องสัมผัสด้วยตัวเอง เริ่มครั้งแรกอ่ะมันจะยังไม่เห็นทันตาหรอก เราต้องสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆใช้อย่างเป็นปกติ อย่างที่เราใช้มา ครั้งอย่างปีนี้มีบางสวนที่ไม่ออกดอก เสี่ยงเลยนะยกให้เขาเลยทั้งรัง บอกไปไปลองดูทั้งมังคุดทั้งทุเรียนแล้วเขาก็ออก เพราะฉะนั้นคือมั่นใจถึงมั่นใจไม่เต็มร้อยก็ทดลองไปเรื่อยๆอย่าหันไปหาอย่างอื่นใช้ไปใช้ใช้ไปเรื่อยๆอ่ะจะยิ่งประหยัดขึ้นประหยัดขึ้นประหยัดต้นทุนแล้ว เวิร์คคลาสเนี่ยเขากินหรูอยู่สบายเขาพาเราไปเที่ยวอยู่ตลอด ประสบการณ์หาประสบการณ์ต่างประเทศได้ เราก็พาเขาพาไปดูดอกไม้ดูใดเขาก็ต้องใช้อันนี้แหละเขาก็ต้องไปเผยแพร่อันนี้แหละ
แน่ ครับต้องเผยแพร่อันนี้เนี่ยนะครับก็หมายความว่าภาษาง่ายๆเข้าใจกันครับชาวสวนด้วยกันรู้ใจกันเข้าใจกันให้มารวมกลุ่มกันเพื่อแบ่งปันประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ของแต่ละสวนที่นี่ครับ World Class Innovation นะครับก็ติดตามทุกท่านอยู่ชาวสวนทุกคนผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ถือว่าเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่าที่จะช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับและพิชิตเงินหลายล้านและนี่คือหนึ่งตัวอย่างครับของการทำสวนทุเรียนหมอนทองวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านครับที่ได้ให้พลังแก่นักการเกษตรทั่วไปมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับจะติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ทั่วประเทศครับว่าท่านใดใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยบอกต่อนะครับวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตร
โอแพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้
ช่วยปลดหนี้เย้